เดี๋ยวเราจะไปลอง limit break กันครับว่าระบบ limit break ของอ่าสำหรับอันใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้างเอ่อ craft limit break ไก่ตัวนี้ใช่ไหมครับ อ่าใช้ สิบ อัน ซื้อได้ หนึ่ง ทีครับ มันให้เรามา สามสิบ อันไว้ เพราะนั้นเราซื้อ สาม อัน อ่าแล้วลอง limit limit กับใครอ่ะ อ๋อกดได้เลย ผมจะลองผมจะ limit break ฟรีแล้วกัน เพราะว่าเราเราใช้ฟรีมากกว่าหนึ่งเลเวลสองอ่ะ อ๋อใช้ do you have ไม่ได้เหรอ อ๋อใช้เฮ้ยใช้ job up เหรอ อ๋อ เอาต้องเสีย job ให้กับอันนี้เหรอ เอา limit ทีเดียว เดี๋ยวก่อน limit ทีเดียว up ได้สามอันเลยเหรอ มึงจะเฉียบขาดเกินไปแล้ว ไอ้เหี้ยแล้ว limit อ๋อ ไม่ใช่ คือ limit ทีแรกอ่ะ มันได้เลเวลหนึ่งเลยเว้ย แล้วเราใช้อันที่สอง up อันที่สองที่สาม ครูอย่างนี้ อย่างนี้อาชีพอื่นลำบากอยู่นะ Priest ก็ลำบาก Knight ก็ลำบาก เพราะว่า Priest ลำพังกับ skill ไม่พออยู่แล้ว job ไม่พออยู่แล้ว ต้องลดอย่างอื่น เราต้องเสียเพิ่มอีกสี่ job เพราะว่ามีสอง skill ที่ limit ได้ เอาเรื่องอยู่นะ เออ Wizard ก็ลำบาก เออ ฮัน ฮันแอดไม่ค่อยได้ใช้ อ่าอ่า Blacksmith ก็ไม่ค่อยได้ใช้ถ้าเกิดเล่นสายตีอ่ะฮันแอดอ่ะ job จะเหลือแอดเนี่ย เนี่ยแอดเนี่ยมึง up แค่เนี้ยเนี่ยมึง up แค่ เนี่ยหนึ่งสองสาม สี่อันนี้มึงไม่ต้อง up เต็มก็ได้ อันนี้ up แค่ห้าก็ได้ อันนี้ไม่ต้อง up ก็ได้ ที่เหลือมึงไปใส่อย่างอื่นได้เลย โอเคฮะ limit break ก็โหลำบากจริง ถ้าเกิดเป็นอาชีพอื่นอ่ะลำบากมากฮันแอดไม่ค่อยลำบาก เพราะว่า job มันเหลืออยู่แล้ว